ครับสำหรับการแข่งขันกีฬาเพาะกายรบพิเศษ Smart Man Special Forces สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ กับสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทย ในครั้งแรกเนี่ยเราจัดกันที่กรมรบพิเศษที่หนึ่งโดยใช้ชื่อว่า ป่าหวาย Smart Man ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันนั้นก็เป็นการส่งเสริมให้กับกำลังพลในหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และกำลังพลในกองทัพบกนะได้หันมาสนใจและก็ใส่ใจในเรื่องของการใช้กีฬาเพาะกายสร้างความเข้มแข็งให้กับร่างกาย
ครับ
ครับแล้วก็
สวัสดีครับ ผมพันโทมนัสปานเนตร แข่งรุ่น ความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
หลับนะฮะมาจากกรมยุทธศึกษาทหารเรือกองทัพเรือนะครับ วันนี้แข่งรุ่น athletic ความสูงไม่เกิน ร้อยเจ็ดสิบห้า
สวัสดีครับผมสิบเอกกฤษณะกำลังหารนะครับ ที่รุ่น athletic ส้นสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ